อ่าแล้วพวกนี้อยากลงสามเหมือนกันเหรอ
เฮ้ยต่อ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 ยเบ้าต่อยเบ้า
ไม่เปิดเอาเก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน
ล้ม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 
Target shield. That horse got fancy.
สวย
ยิงติดนี้ไปตัวหนึ่งอ่ะ
Took down some prey.
ใช่ตัวนั้นปะวะ
ไปซ้ำซ้ำมันให้ตายเลยปะ
ไหน มันล้มอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้มันล้มมันมันจะบินแล้วแล้วก็ล้มอ่ะ
ไปข้างล่าง
We're already inside the next ring.
ก่อฟ้า
ก่อแตกก่อแตกก่อแตกตัว
เดี๋ยววะ
สีส้มสีส้มเกาะตัวส้มแตกตัวส้มเกาะแตก
มันอยู่ไหนอะ
ตรงกลางตรงกลาง
ล้ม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 หนึ่ง
Took down some prey.
ช้าปะช้าปะ
นี่ตรงนี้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 
Never mind.
ช้านะช้านะกูเข้าช้านะ
เฮ้ยล้มล้มล้ม
ไอ้ยกรอบม่วงกรอบม่วงตัวเขียวจะแตกกรอบม่วง
นี่หลังหลังข้างหลังนี่ก็
แป๊บนึงแป๊บนึงปืนปืนปืนชาร์จอยู่
I'm out of energy ammo.
โอ้โดนต่อย
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ้อมไปหลังมึงอ้อมไปหลังมึงเลยก่อน
กูไม่มีปืนแล้วไม่มีปืนแล้วต้องซัดแล้วต้องซัดแล้ว
They're hitting me.
ซัดซัดซัดเออ
เว้ยหลัง อืม
หมดหมด
หนึ่ง
The last die when I don't need you.
หมด ดูได้นะ
เฮียหนึ่งไฮไลท์.